คุณอามีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ ถึงเรียกผมมาคุย
อามีเรื่องจะปรึกษาเธอหน่อยทิเบต อาอยากจะให้ตำรวจเขารื้อคดี ที่สินค้าของเราถูกขโมยและส่งไปขายที่ตะวันออกกลาง
แต่คดีนั้นตำรวจเขาปิดคดีไปแล้วไม่ใช่เหรอครับคุณอา แล้วเขาก็สรุปอยู่แล้วด้วยว่า ไอ้ชานนท์เป็นคนทำ
แต่อามีหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่า ชานนท์ไม่ได้เป็นคนทำ
ถ้าชานนท์ไม่ได้เป็นคนทำแล้วใครเป็นคนทำนะครับคุณอา ในเมื่อมันก็เป็นคนยอมรับเองว่ามันเป็นคนทำเรื่องนี้ทั้งหมด
คนบางคนเนี่ยนะ เขาดีเกินไป จนยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ แต่คนบางคน ก็เลวเกินไป จนโยนความผิดของตัวเองให้กับคนอื่น
ก็แล้วแต่คุณอานะครับ ถ้าเกิดคุณอาอยากจะรื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ผมก็คงไม่ขัดขวางห้ามอะไรคุณอา แต่ผมคิดว่า คงจะไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาก็ไม่จำเป็นต้องบอกผมก็ได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณอา ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม
ไม่เกี่ยว เธอพูดออกมาได้ยังไงว่าไม่เกี่ยว ในเมื่อเธอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด
อะไรกันครับคุณอา นี่คุณอาพูดเรื่องอะไรครับผมไม่เข้าใจ
ทิเบต อาขอสักครั้งได้ไหม ที่เธอจะไม่โกหกอา เธอเป็นคนลักลอบเอาสินค้าส่งไปตะวันออกกลาง แล้วโยนความผิดให้กับชานนท์ใช่ไหม
คุณอาเอาอะไรมาพูดครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้วนะครับคุณอา
อย่าโกหกอาอีกเลย อาบอกแล้วว่าอามีหลักฐานที่เชื่อถือได้ แล้วที่อาเรียกเธอมาคุยวันนี้ก็อยากให้เธอเนี่ยยอมรับกับอาตรงๆอย่างลูกผู้ชาย
ผมไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ทำหรอกครับ แต่ถ้าคุณอาปักใจเชื่อว่าผมเป็นคนทำจริงๆแล้วก็ ทำไมคุณอาไม่ส่งเรื่องนี้กับตำรวจจัดการล่ะครับ
นั่นคือสิ่งที่อาควรทำแล้วคิดจะทำ แต่เธอเป็นหลานแท้ๆของอานะที่เบส อาทำอย่างนั้นไม่ได้ อาคง ต้องขอให้เธอออกไปจากบริษัทนี้ซะ ไม่งั้น อาจจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ
อะไรนะครับคุณอา
เธอยังคงได้กำไร จากส่วนแบ่งในหุ้นที่เธอยังถือครองอยู่ แต่เธอจะไม่มีสิทธิ์ใดๆในการบริหารบริษัทนี้แล้วกิจการใดๆของอัศวเทวินที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
คุณอาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ โรงงานนี้ พ่อผมเป็นคนสร้างขึ้นมากับมือ
ก็เพราะมันเป็นอย่างนั้นนะสิ อาถึงไม่อยากให้เธอทำลายมัน อาขอเหรอ ไปซะ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเธอแล้วนะ
เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณอาต่างหาก ไม่มีวันยอมรับหรอก ผมคิดอยู่แล้ว ว่าต้องมีวันนี้ วันที่คุณอาคิดจะหุ้มบริษัทไว้คนเดียว คุณอาอย่าคิดนะครับ ว่าผมจะยอมง่ายๆ
รักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอ